สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ตลาดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญครับผม ยังอยู่ถนนอยู่ครับ บ่ทันได้ย่างเข้าไปข้างใน เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งสินค้านำกันครับผม ว่ามื้อนี้มีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยครับ แดดคือออกไวแท้ละแม่ ต้องก็ 6 โมงเหงื่อแตกแล้ว
ปล่อยจ้า
สินค้าเรา 6 โมงแดดออกแล้ว
มีแต่ให้ซื่อๆ บ่เอาดอก
แม่ไข่พร้อมเลย หน่อไม้
มีแต่ให้ซื่อๆ บ่เอาดอก ว่าซั่น
กินนงกินนูน กินนูนจักบาทละพี่เนี่ย
50 บาทกับ 100 ครับ
อุ้ย กินนูนมูนบ่คือเพิ่นเอิ้น
นูนแดง
มันคือตัวใหญ่
แดงครับ บ่ทันมูน
โอ้ย มูนใหญ่ ถ่ายอีกจักหน่อยจังสิซ้ำนิ้วมือเนาะ โอ้
มันใหญ่แล้วนี่ ตัวนี้
ฮะ
มันใหญ่แล้วนี่ กินนูนมูนยังไงครับนี่
อันนี้สุดใหญ่เพิ่นแล้วบ่ครับนี่ โอ้ 50 บาทเด้อพี่น้องเนี่ย อันนี้ 100 โอ้ย อันนี้เพิ่นไปขุดเอาบ่คือ มันก็กินใบไม้ข้างบนด้วยกันบ่ครับ โอ้ ไปไต่เอาคือกินนูนหน่อยนะพี่น้อง ไข่เต็มท้องในช่วงนี้ ปีแล้วปีเบิด โอ้ คนเริ่มหลายแล้วนะครับ ตลาดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญ
จานละ 50 บาทจ้า จานใหญ่ๆ
ครับ วัดบ้านนาเจริญเพิ่นว่า คนเริ่มหลั่งมาแล้ว หลั่งมาแล้วพุ้นนะ โอ้ เบิ่งปลาเรา ปลาตองกาย ปลาตองกาย ไข่นี่เป็นไข่ปลาหยังแม่
ไข่ปลาอีตู่
ไข่ปลาอีตู่เด้อครับ เด้อ ขายเป็นโลบ่แม่ โลเท่าไหร่ครับ โลละ 100 นะครับ ไข่ปลาอีตู่แม่เราว่า ปลาย้อน อันนี้เพิ่นเอิ้นปลาอีหยัง ปลาโจกเด้อครับเด้อ ปลาโจก ปลาตองกาย เอ้ย ของแม่เรา คือเก่า มีคือเก่าครับ ยาวไปพุ้น แม่เราก็นั่งอยู่ทางเข้าคือเก่าทุกเสาร์แหละครับผม แม่เรานั่งขาย กบ กบ กบก็มี พุ้น โอ้ แม่เราก็ได้ผักติ้วมาหลายเลย ถุงจักบาทละแม่ผักติ้ว 10 บาทเด้อครับเด้อ ผักติ้วกับกบก็มีพุ้นนะ กบถุงเท่าไหร่แม่เนี่ย
ถุงละ 80
ถุงละ 80 บาท พุ้น หมกแมงกินนูนเล่า สุกแล้วบ่ครับเนี่ย สุกแล้วพร้อมกินเลย
จ้า
ยหมกละจักบาทละครับเนี่ย
9 บาท
20 บาทเด้อครับเด้อแล้วขัวเรียบร้อยอันนี้กุจี โอ้กุจีตัวน้อยๆครับโอ้สุกพร้อมกินแล้วเด้อครับเด้อบ่ต้องไปขัวให้มันยาก แต่เราขัวให้แล้วพุ่นน่ะ ดอกบักอือมีเบิดล่ะครับยาวเข้าไปข้างในพุ่น นั่งขายเข้าไป ผักซีผักซี นี่ครับ โอ้หลายนะครับแนวกินบ้านๆเฮามื้อนี้ถือว่าหลายครับ หมากหอยหมากหอย หมากหอยบักหอยเชอรี่บ่ครับนี่ หอยโข โอ้บักหอยเชอรี่ นี่เด้กุ้งเอาบ่สดๆยังไตงุ่มๆอยู่นี่กุ้งเล่าบักหอยเราก็ไตออกแล้วพุ่นนะ <laughs> สดหลาย บักหอยเราก็ไตออกแล้ว พุ่นน่ะมันพอเรา บักม่วงใบโบกหน่อยบ่พ่อเนี่ย
แม่นมองบก
ม่วงใบโบก
20 บาทพอ20 บาท
นั่น
แก้ว
บักลิ้นจีอีสาน
ที่อีสาน
<laughs> หมากแงวหมากแงว
กินแล้วเต้าหวาน
มันปลูกบ่พ่อเนี่ยเขาธรรมชาติ หมากแงวเฮานี่หมากแงวโอ้บักแงวปลาแงวหยังเฮานี่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยกุ้งออกหมดเลย
ใส่เรา <laughs> ตั้งไตมันใส่ผู้สดหลายโอ้ย เดี๋ยวนะ
เต้าเดียวเต้าเดียว
โอ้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 สดหลาย ไตออกแม่เป้งกับพ่อแม่เป้งพุ่นน่ะมาไตอยู่ถุงกุ้งพุ่นน่ะ มันสดหลาย
ว่าจะเจ้าบ่มาก็เลยซื้อ
กุ้งเล่า นั่น แงวหมักแงวพุ่นน่ะ ไข่เป็ดบักอื้อพอเรา เราซ่อนนะครับนะ เราก็เก็บมาตะขอกใหม่ๆบ่พอนะ จักบาทละครับถุงหนึ่งเนี่ย50 บาทเด้อครับเด้อได้บักหลายหน่วยมันเป็น10พุ่นบ่เนี่ย10หน่วย <laughs> ไข่เป็ดพอเราเลี้ยงเองครับ องค์บักอื้อ พุ่นน่ะ ย่าไปพุ่นแล้วครับ โอ้แห่งสวยคนแห่งกำลังเริ่มมาเลยครับเด้อ คนเริ่มมาหลายแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ยังเลยแนวได้ได้ครับ
ขนมจีน
ได้ขนมจีนเขาก็ว่า
ว่าอยู่ว่าสิมา
ครับครับ ย่างไปเบิ่งข้างในนำกันครับโอ้ คนกำลังมาหลายแล้วครับ กระเจียวแดง ร้านแม่หน่อยเล่า ปลาเล่าคุณนะโอ้ย พอเราก็ชำระให้ ปลาตรงกายปลาย่อน อาหารสำเร็จรูปเฮาก็มี อย่างน้อบ้านทางหน้าคือจังมีเสียงมาหลอกมาลำ พูดนะพูดนะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด มื้อนี้คือบ่มีปลาละมื้อนี้มีแต่ฮวก ขายเบิดแล้ว โอ้ครับ พูดน่ะมีแต่แม่เรากำลังนับกินนูน ถุงจักโตแล้วแม่น่ะ90โตจักบาทบัดเนี่ยโอ้90โตโตละอู้มันคือตัวใหญ่แต่มารอบนี้
เออ
แม่นพวกเดียวกันกับที่มันน้อยๆสุดวังหันอยู่บ่
คนละอย่างคนละอย่างอันนี้กิน้โนนใหญ่
โอ ได้แม่ผมเบิ่งนะครับเพิ่นเอิ้นกินนูนหยังครับเนี่ย
คนเอา ของอันนำอันนี้
โอ้โอ้นี่มันเอาไปหากลน้ำเงาไม้นั่นบ่ผมนึกว่าพวกที่มันกินใบไม้
กินใบไม้ก็มีนี่คนก็มี
โอ้ครับ
มันอยู่แล้วแต่มันสิอยู่
เพิ่นใหญ่ได้อีกบ่บาดนี้เฮือซ้ำนี่
ก็เท่านี้แหละเนาะ
อันใหญ่ๆที่มนๆนี่คนละอันบ่
แบบคนละแบบแบบใหญ่
โอ้ผมเห็นว่าตะกี้ว่ากินนูนมนซ้ำนิ้วมือเฮานะ เพิ่นเอิ้นกินนูนหยังก็แม่นี่
กินโนน
กินนูนแดงบ่เนาะผมว่าเนาะ
ใหญ่
อู้นะ อันนี้บ่กินนูนใหญ่นำผมนี่บ่
ตัวนี้กินโนนแดงใหญ่
โอ้อันมนๆนั่นมันกินนูนสร้างโอ้ครับครับ เบิ่งนะโอ้ยไข่เต็มท้องเลยเด้อครับเด้อ โอ้ยของแม่เรา90โต ต่อร้อยเด้อครับเด้อโตบักใหญ่หนึ่ง มันเริ่มโตใหญ่แล้วครับช่วงนี้เป็นหนาของเพิ่นเนาะพุ่นน่ะเต็มแยงเลยของแม่เราโอ้ยโตบักใหญ่ ไข่เต็มท้องเลยตะอนซ่อนครับ
โอ้ยมีกินนู่นเนาะนี่เนาะมีกินนู่นใหญ่
แม่น เนาะ
หลายคนนี่นั่นต้องใหญ่
ข้างหน้าคือจังมีหมอลำเนาะบัดนี้ นะครับ มันแก้วเรา โลละ20คือเก่าครับผมหัวใหญ่ๆ3 โล50 บาทเลือกได้คือเก่า โอ้หัวใหญ่ดีแล้วพี่น้องเด้อ เลือกได้เลือกได้โลละ20 บาทผลหน่อไม้บ่
<laughs>
หน่อไม้เรา
ถุงละ25 บาทครับ
มื้อนี้หน่อไม้เรามีแตะนอใหญ่ๆเด้อครับเด้อ นี่นะ เอ้ย ทางว่าบักยาวเลยขึ้นเป็นเมตรแล้วก็มี ของกวางคือเก่าครับ กระแยง ครับ มีสิไป แม่เรา อีแม่เราขายไปนำ หิวเด้อเนาะแม่เนาะ ขายไปนำ กินไปนำ เนี่ย แนวขายแม่เรา ของงัวของสวนเฮาครับ ผู้เฒ่าบ้านเฮา ดูขนาด <laughs> ตาเด็กๆ พุ้นนะ นี่นะครับ ปลาดุก ปลาค่อ ปลานิล ไปเบิ่งนำกันเทิงๆ พุ้นละ
ได้เงินไปเรื่องมันกิน เอาบ่
ซื้อหมูตัว นั่น ตาเบิ่งของพี่เรา นั่งขายอยู่นี่ ดอกไม้เรากะนั่งห้อยดอกไม้ไปนำ พี่ขายหมูแดงจักบาทครับมื้อนี้
50 จ้า
50 เด้อครับเด้อ กองใหญ่ 100 ครับ แล้วก็ห้อยมาลัยไปนำ ดอกไม้เรา
บ่ได้พี่น้อง
<laughs> ลูกค้าเราหลาย งามเด้อครับเด้อ เราห้อย
ค่ะ มาสวย
มาสวย มันบ่ทันสวยเด้อพี่ ของก็ 6 โมงมันนั่นแดด
มาสวย
แม่นบ่ ปกติมาเช้ากว่านี้เนาะ <laughs> มันแจ้งไว้ซื่อๆ <laughs> เฮ็ดให้เฮาล้นเด้อเนาะ มันแจ้งไว้หลาย นะ <laughs> เอา เราไปทางหน้าอีกดู เป็นจั่งใดก็ทางพุ้น พุ้นครับ โอ้ สนทางนี่ก็หลายเด้อครับคน ส่งมาตามกระแสเสียงแล้วว่ะ ดอกกระเจียวจักบาทนะครับ
ดอกกระเจียว 20 จ้า
20 บาทนะครับ โอ้ กุดกิน กุดจี่ใหญ่บ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ กุดจี่หมู
อ๋อ
สุก ยามใดก็ได้แต่แบบ
สุกแล้วบ่ครับนะ
สุกแล้วค่ะ
กุดจี่กับดอกกระเจียวครับ เราขั่วให้เรียบร้อย อันนี้ไม้ออยไฟ
ยังไม้ออยไฟ
เด้อ ไม้ออยไฟน่ะ บ่แม่นขนมเด้ เห็นมันสีคือขนม
ไม้บ่คืออันนั้น ไม้แปลก ไม้แปลก ไม้
ก็กำลังตาย เฮ็ดเรา ดอกบวบ
เห็ดฟาง
ยอดมันแก้ว ข้าวโพด แล้วอยู่ได้กินแม่แล้ว
อิหยังอะ
มันกินได้บ่ครับ
มาว่าแกงใส่หน่อไม้แซ่บคือหยังนี่
ว่า
ยอดมันแก้ว
เบิ่งอย่างหนึ่ง เบิ่งอย่างหนึ่งคือยอดผักบุ้งเนาะแม่เนาะ
เอาไป
เฮาไปเหน็บก็เกิดแม่นบ่ครับ
มันหักปงหากไว้เด้
เอามันเฮาไปกินมันบ่ขมบ่ขิวบ่ครับ โอ้ ผมก็ฮู้เด้อว่ายอดมันแก้วกินได้
ได้บ่ยอดมันแก้ว
โอ้ ทรงมันก็คือผักบุ้งอยู่เด้อ ครับ เออ ไก่บ้านเรา กับข้าวสำเร็จแล้วก็มี
อาหารสำเร็จ อาหารถุง มีหยังเนี่ย โอ้ คือก้อยหยังคือเป็นตาแซ่บแท้
นึ่งปลา นึ่งปลาหยังนี่แม่
ก้อยกะปอม นึ่งเห็ดฟาง
นึ่งปลาอีตู่ ก้อยเห็ดฟาง
ก้อยเห็ดฟาง
ก้อยกะปอม
ตำเห็ดฟาง
ลาบไก่บ่น่ะ <laughs> คุณครับ เพราะว่าไผสิเอาไปต้มไปอ่อมไปลาบเองแม่ แล้วก็เฮ็ดเรียบร้อย หลายราคาครับ แม่เรานั่งอยู่เสาไฟฟ้านี่ล่ะ ทุกเสาร์ มาเลยครับผม แม่นเบิดนี่ ของจุนพูนจินพีนโลละ 20 บาท อย่าบอกนะว่าทั้งหลังรถเจ้าแม่นเบิดนั่น ป๊าดพี่น้อง <laughs> แก่มาแต่ละเต็มรถ มีแต่สอบมันแก้ว ได้ขุดแล้ว แล้วก็ขุดเทื่อเดียวเลย โลละ 20 บาท เนี่ย แซ่บเบิดแหละ แซ่บเบิดซะ
ตัวนี้มันแซ่บแล้วมันแซ่บเบิด แสดงว่าบ่แซ่บจักอัน
แซ่บเบิดแหละเราว่า โอ้ย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เอาที่ล่ะเป็นสอบแล้วนะ เราสิไปส่งฮอดรถ แม่นเบิดเด้อน่ะ บ่แม่นลำมันเด้
เอาไปตั้งขายหน้าร้าน
โอ้ เด้อพี่น้อง มันยังเช้าอยู่บ่ คนคือจั่งบ่ทันปานใดครับมื้อนี้ แต่ว่าคนก็มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่ว่าสนทางพุ้นก็หลายแน่ครับ ตอนนี้มันก็ 6 โมงกว่าๆ ครับ แต่ว่าหน้านี้มันแจ้งไวนะครับ ตี 5 ครึ่ง ตี 5:20 มันแจ้งแล้วครับ คนก็เลยทันได้มา คือว่าเขาเจ้ามาก่อน ครับ
วันที่ 30 มาจั่งซี้ก็บ่ทันฮอดซ้ำเนาะเทื่อนะ ไปนะ
บรรยากาศยาวๆ ไปเลยครับผม ยาวไป ยาวไป คุณน่ะ แม่ลาวขายดีหลายจนได้ดมยา <laughs> แม่หัวเราะ ปลา
โอ้ ละปลานี่เท่านี้ยังบ่ทันได้ขายอยู่
ปลาดุก ปลาคอ ปลาคอน้อย ปลานาเฮาดีบ่แม่
แม่น ปลาดุก
อันนี้ปลาดุกน้อย ปลาเข็ง
พอดีกินนั่น
หมากหอยคาบ พอดีแล้วซ้ำนี่
พอดีกิน
ต้มเป็นโตโลดเนาะแม่เนาะ
พอดีกินซ้ำนี่ปลาดุกพอเอาบ่
ครับ ถุงจักบาทละครับ 50 บาท
50 บาท
ครับ ปลาดุกน้อย นั่น เห็นบ่ ซื้อปลาแล้วก็ซื้อบักอื้อเนาะแม่เราพุ้นน่ะ <laughs> นี่หลายอย่างเลยครับ เดี๋ยววางขายเป็นแถวยาวไปพุ้นล่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาจะแม่นดูแฮง หาแนวมาขาย เบี้ยผักหน่อยแม่เราก็เป็นตาฮักแต่จักบาทละครับนี่ มันก็เป็นตาฮักแท้ กระถางน้อยๆ จังซี่
กระถางน้อยๆ บ่
จักบาทละครับนี่
อันว่าสิขาย 15 บาทนั่นล่ะ
คือเฮ็ดเป็นตาฮักแท้เนาะ ได้ฮอดกระถางพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ผักหยัง ผักแป้น
ผักแป้น
ผมนึกว่าผักบัว สะระแหน่ นั่น บ่ เราได้บักม่วงบายโบกแล้ว <laughs> เราได้บักม่วงบายโบกนำครับ โอ้ คนกำลังเริ่มมาแล้วครับ คนกำลังเริ่มมาแล้ว ตลาดนัดบ้านเฮา
คันเฮาบ่ปาดก็บ่กิน ก็บ่ได้ซื้อ
ผักบุ้งนาช่วงนี้ถืกฝนออกยอดหลายครับ มาพ้อซนนี่อีกแล้ว แม่ใส่ละปลาคอใหญ่เฮานี่บ่ ว้าย บ่ค่อยปานใดเนาะ ช่วงนี้มันเบิดหนองสาบ่
ครับ เบิดแล้ว
จักสิเป็นสูบหนองใดก็เราว่านั่นล่ะ โลเท่าไหร่ล่ะครับใหญ่ๆ นี่
150
150 คือเก่าเด้อครับเด้อ ราคาเก่าของเรา โอ้ ตัวว่าก็ยังตัวใหญ่คือเก่าครับ พวกนี้ก็หลาย ปลาตองกาย
ใกล้สิได้เซา
ใกล้สิได้เซา มันเริ่มสิเบิดเด้อเนาะ หนองใดก็สูบ หนองใดก็นั่นเบิดละ เริ่มหว่านเข้าแล้วครับ พอเราสิไปสูบหนองธรรมชาตินะพี่น้อง มา ปลามาขาย เริ่มสิเบิดแล้ว เขาเจ้าหว่านเข้าแล้วแล้ววะ มื้อนี้เราเข้ามาทางในจักหน่อยหนึ่งครับ อยู่สนทางนี้แหละ โลละ 150 บาท ปลาขอใหญ่ ซ่อนเด้อครับเด้อ อันนี้เล่าคือเก่า โอ้ เอา
ยังหนุ่มคือเก่าอยู่
ย่างออกไปเบิ่งจนสุดเนาะพี่น้อง เฮามาไกลที่สุดแล้วไปให้มันสุดเลย ผลหมากรากไม้ก็หลาย
ไม่แห้ง ไม่ใส่เสื้อมันคือหยัง
อย่าบอกนะมาแล้ว แล้วมาทีมงานอีกแล้วครับผม แล้วเหรอวะเนี่ย
มาแต่เช้า
มาแล้วเช้าบุญจนสุดแหละ
มันจะมีฮ้านไอ้หน่อไม้แม่ แล้วเดี๋ยวท่านอยากไปเลาะบ้านนะครับ
อยู่ไสแล้วมาสวนเรา
นั่นๆๆ เราอยู่บ้านแถวๆ นี้ เขาไปเลาะสวน เลาะสวนนั่นหน่อไม้แบบ อุ้ย หลาย
เคยไปเห็นบ่ ไปเบิ่งบ่
นี่เราบอกให้ไปอยู่ โอ้ แล้วปลูกหลายเป็น 3-4 พันต้นเลย
กำลังออกแม่นบ่แล้ววะ
อุ้ย หลายแล้วว่า
โอ้ ครับ ไปเบิ่งแล้วเบิ่งกันนะ โอ้ เจ้า เบิ่งหน่อไม้เล่าพุ่นนะ ว้าย หน่อไม้ก็งามอีหลี เพิ่นเอิ้นหน่อไม้หยังนะแม่นี่
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
ฮะ
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
หน่อไม้เลี้ยงน้อง ไผสิเลี้ยงอ้ายละบาดนี้ ก็หน่อไม้เลี้ยงน้องแล้ว
หน่อไม้
อิหยัง เพิ่นชื่อเพิ่นหน่อไม้เลี้ยงน้องบ่แม่
แม่น
โอ้ ปลูกเองบ่แม่นี่
ปลูกเอง 4 ไร่ ไปส่งให้
อยู่ไสครับ
อยู่บ้านตูม
บ้านโนนตูม
บ่ บ้านตูม บ้านม่วงใหญ่ ตำบลม่วงใหญ่ โพธิ์ไทร
โอ้ อยู่โพธิ์ไทร
ถ้าอยากไปส่งสวนก็ไป
รู้จักอยู่บ่
โอ้ เคยผ่านประจำ
ตำบลม่วงใหญ่
ตำบลม่วงใหญ่ ชื่อแม่หยังครับ
ชื่อแม่พิษ
แม่เพชร
แม่พิษ
แม่พิษ ไปถามแถวนั้นถูกเนาะ
เบิด
แม่พิษสวนไผ่ว่าสิบ่ แม่พิษสวนไผ่บ้านตูมเนาะ
เขาเจ้าจักเบิด
หาผมผ่านไปสิแวะเข้าไปหาแม่เด้อกันซั่นเด้อ สิพาไปชมสวนแม่เรานี่ล่ะ
มีหลาย
แม่เรานั่งขายอยู่นี่ โอ้ ครับ ครับ
เขียวเสวย บักพร้าว
เป็นสวนเกษตรเป็นหยังเฮานี่บ่ครับ เฮ็ดเนาะ
สิมีทุกอย่าง
ครับ เรามาตามอำเภอโพธิ์ไทร อยู่บ้านตูมเนาะแม่เนาะ บ้านตูม อันอีหยังก็ม่วงใหญ่ ตำบลม่วงใหญ่ บ้านตูม ฮะ อันหน่อไม้เนี่ย
โอ้โห หน่อไม้นี่ โอ้ย บ่แม่นน้อยแล้วกันพันกว่า
แล้วเบิ่งมันเกิดขึ้นมันก็เนาะ หน่อหนึ่ง ไอ้กอหนึ่งก็คือสิแบบ โอ้ จุพูนจีพีนอยู่เนาะแม่เนาะ ต้นซ้อนเด้อ น้องพี่น้องเด้อ ครับ ครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิไปหาแม่อีหลีแหละ
สวนไผ่เพิ่น
อยู่บ้านตูม โอ้ สิแกงหน่อไม้สู่กินแม่แล้ววะ โอ้ บ้านตูม ตำบลม่วงใหญ่ครับ นะ ลูกค้าเรามาแล้วพุ้นนะ โอ้ เขาขายเป็นโล โลเท่าไหร่บัดแม่นี่ 50 บาทเด้อครับเด้อ ตำบลม่ ตอนนี้ถืกฝนแน่เริ่มออกแล้วเนาะครับเนาะ เออ ครับ ครับ เอา เดี๋ยวมีโอกาสเฮาสิผ่านไปทางนั้นติดตะ พาพี่น้องไปชมสวนไผ่แม่เรา โอเคครับผม แดดเริ่มออกแฮงแล้วครับ บรรยากาศตลาดนัดบ้านนอก บรรยากาศตลาดนัดบ้านเฮาครับผม ตลาดนัดทุกเช้าวันเสาร์ บ้านนาเจริญ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม กะถือว่าใหญ่พอสมควรครับตลาด แนวค้าแนวขายก็สิเป็นของตามฤดูกาลบ้านเฮาครับ ทั่วๆ ไป อาหารการกินตามฤดูกาล เสื้อผงเสื้อผ้า ผักหมี่สีใบมีเบิดครับผม บางมื้อมันก็สิมีหมอลำมาให้ฟังลำนำ ครับ